ขอขอบคุณนวัตกรรมการพิมพ์ในทุกวันนี้ที่ได้มอบหนังสือให้เราได้มีความรู้อย่างกว้างขวาง แต่หารู้ไหมว่าการจะมีการพิมพ์ที่สะดวกสบายแบบนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง ทางกระผมขอขอบคุณข้อมูลจาก thailandwikipedia.org/wiki/การพิมพ์มากครับ หากเราจะพูดถึงหนังสือชาติแรกเลย เราก็ต้องรู้จักจีน จีนเป็นชาติแรกที่มีการคิดค้นการพิมพ์บนกระดาษประมาณคริสต์ศักราช 220 จนมีผู้คิดค้นที่มีชื่อว่ามีปีเฉิงผู้ซึ่งประดิษฐ์เครื่องพิมพ์ประดิษฐ์ประมาณปีคริสต์ศักราช 1040 มีการประดิษฐ์ตัวอักษรที่ใช้ในการพิมพ์ที่เราเรียกกันว่าตัวเรียง โดยถูกทำมาจากดินเหนียว แล้วถ้าเราต้องการจะพิมพ์ เราก็ต้องจับเอากลุ่มคำตัวเรียง แล้วยัดไปในบล็อกบล็อกหนึ่ง แต่ไม่นานก็พบว่ามีการแตกหักง่ายมาก จนในปีคริสต์ศักราช 1298 มีการเปลี่ยนตัวเรียง เริ่มมีระบบเรียงพิมพ์ที่ซับซ้อน โดยใช้โต๊ะกลมแบบหมุนได้ เพื่อทำการเรียงตัวอักษรจีน ให้เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่เนื่องจากข้อจำกัดของอักษรจีนที่มีอักษรจำนวนมากทำให้การพิมพ์มีราคาสูง และด้วยข้อจำกัดของวัสดุอุปกรณ์ จึงไม่สามารถพัฒนาขึ้นไปใช้วัสดุแบบอื่นนอกเหนือจากนี้ได้ ต่อมาโซนยุโรปก็เริ่มมีการพัฒนาการพิมพ์ขึ้น จากการเลิกใช้ม้วนหนังสือ และการเข้าแทนที่ของสมุดหนังสือ หรือเราเรียกกันว่าโคเด็กซ์ในเยอรมนีราวปีคริสต์ศักราช 1450 มีชายที่ชื่อว่าโยฮันเนส กูเทนเบิร์ก กูเทนเบิร์กพัฒนานวัตกรรมสำคัญขึ้นหลายอย่าง ได้แก่การพัฒนาการหล่อแท่งพิมพ์ในแม่พิมพ์โลหะ การนำเอาเทคโนโลยีการกดเหล้าองุ่นมาใช้ การใช้หมึกพิมพ์ที่มีส่วนผสมของน้ำมัน ซึ่งมีความเข้มข้นกว่าหมึกอินเดียทำให้เหมาะสมที่จะใช้กับแท่งพิมพ์ได้ และการสร้างกระดาษที่อ่อนนุ่ม และมีความสามารถดูดซับหมึกได้มากขึ้น กูเทนเบิร์กยังเป็นคนแรกที่ประดิษฐ์ตัวพิมพ์จากโลหะผสมของตะกั่ว ดีบุก พลวง ทองแดง และบิสมัทอันเป็นองค์ประกอบที่ยังใช้อยู่ถึงทุกวันนี้ นวัตกรรมเหล่านี้ทำให้การพิมพ์สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว และลดต้นทุนการผลิตหนังสือลงอย่างมาก นอกจากนี้ชิ้นส่วนของตัวพิมพ์ที่ยังเป็นโลหะก็มีความคงทนกว่าไม้ และชุดตัวอักษรมีความเป็นเอกภาพสูงมากทำให้นำไปสู่การพัฒนาศิลปะการเรียงพิมพ์ และการประดิษฐ์ชุดตัวอักษรที่เราเรียกกันว่าฟอนต์ต่างๆออกมา กูเทนเบิร์กเริ่มงานพัฒนาแท่นพิมพ์ตั้งแต่ราวปี 1436 โดยเขาเป็นหุ้นส่วนกับอันเดร ดริเซน ผู้มีประสบการณ์ในการเจียระไนอัญมณี และอันเดร เฮมานส์ผู้เป็นเจ้าของโรงงานทำกระดาษ หนังสือที่พิมพ์ขึ้นโดยเทคโนโลยีการเรียงพิมพ์ของกูเทนเบิร์กเล่มแรกในยุโรป คือตำราไวยากรณ์ภาษาละตินของโดนาตัสในปีคริสต์ศักราช 1451 อย่างไรก็ดีจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของปฏิวัติกูเทนเบิร์กได้แก่การพิมพ์คัมภีร์ไบเบิลฉบับภาษาละตินที่นิยมเรียกกันว่า Gutenberg Bible หรือไบเบิล 42 บรรทัดในปี 1453 ภายในปีคริสต์ศักราช 1500 ก็มีร้านช่างพิมพ์กว่า 200 แห่งเกิดขึ้นภายในประเทศเยอรมนีแห่งนี้แค่ประเทศเดียว นักประวัติศาสตร์ประมาณการว่าหนังสือราว 20 ล้านเล่มถูกพิมพ์ขึ้นมาในยุโรปเพียงแค่ในช่วง 50 ปีแรกของการคิดค้นแท่นพิมพ์ของกูเทนเบิร์ก ในขณะที่ประชากรของยุโรปนั้นมีราว 100 ล้านคน การแพร่กระจายของเทคโนโลยีการพิมพ์ทำให้เกิดการแข่งขันสูงจนทำให้หนังสือมีคุณภาพต่ำลงเรื่อยๆ เพื่อตัดราคากันความคุ้มครองทางเศรษฐกิจจากรัฐ และในขณะเดียวรัฐก็มีแรงจูงใจที่จะควบคุมเนื้อหาของสิ่งพิมพ์ ผ่านการควบคุมกิจกรรมการพิมพ์หนังสือทำให้มีการออกใบสิทธิบัตรการพิมพ์ Printing Patent หรือใบรับรองเอกสิทธิ์การพิมพ์ Printing Privilege และการคุ้มครองทางเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมการพิมพ์นี้ก็พัฒนากลายเป็นกฎหมายลิขสิทธิ์ในเวลาต่อมา นวัตกรรมการพิมพ์ด้วยตัวเรียงและแท่นพิมพ์ของกูเทนเบิร์กทำให้ยุโรปกลายเป็นศูนย์กลางของการพิมพ์หนังสือของโลก และได้รับการยกย่องว่าเป็นการประดิษฐ์ที่สำคัญที่สุดในรอบสหัสวรรษที่ 2 ผลกระทบของการประดิษฐ์ในครั้งนี้ส่งผลให้หลักคำสอนของทางศาสนาคริสต์เผยแพร่ไปอย่างกว้างขวาง และส่งผลให้ความรู้วิทยาศาสตร์ ปรัชญาและอื่นๆ ถูกส่งผ่านไปให้คนจำนวนมากได้รับรู้ทำให้ประชาชนเริ่มมีการพัฒนา และนำไปสู่การปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ขึ้นในอนาคต ทางเราขอขอบคุณข้อมูลต่างๆมากนะครับ โดยเฉพาะด้านเนื้อหา thailandwikipedia.org/wiki/ การพิมพ์มากนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านรูปภาพเสียงและอื่นๆนะครับ ถ้าไม่มีข้อมูลเหล่านี้ คลิปนี้ก็ไม่สามารถเสร็จลุล่วงได้อย่างแน่นอนครับ และหากมีข้อผิดพลาดประการใด หรือมีข้อตกบกพร่องอะไรทางกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ